ครับ สวัสดี พี่น้อง นี่ทางร้านเขาก็มีโอกาสได้ มีลูกค้า นำรถเขามาเช็ค สตาร์ทบ่ติด Wave 110 i สตาร์ทบ่ติด สตาร์ทบ่ติด เดี๋ยวออกมาเบิ่ง พร้อมกัน ถ้าอยากเรียนรู้กะ เบิ่ง อย่างหน่อยก็ได้ ยามเอารถเข้าร้านเขายังก็สิได้ เบิ่งไปนำช่าง เราจะได้รู้จักว่าเสียประมาณใด ปีกว่า ปีกว่า บ่ฮู้ รถขี่ไปดับ ขี่ไปจอด สตาร์ทบ่ติด รถสภาพนี้เราก็ต้อง เบิ่ง หัวเทียนก่อน หัวเทียน ผมเปิดเบิ่งแล้ว โอเค ใช้ได้ เอาเข้ามาลองเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลย เสียงปั๊มติ๊กโอเค ปั๊มติ๊กโอเค มาลองสตาร์ทเบิ่ง สตาร์ทเบิ่ง ปกติ เราก็สตาร์ทเบิ่ง ไฟอ่อนก็บ่เป็นหยัง สตาร์ทบ่ติด เบื้องต้นเราก็มาเช็คปั๊มติ๊กก่อน ปั๊มติ๊กก่อน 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 โอเค ตรวจปั๊มติ๊กก่อน อันนี้สมมติว่าสภาพรถ ดี สภาพรถดี รถยังใหม่อยู่ สภาพรถยังดี เอาเข้ามาเบิ่งปั๊มติ๊กก่อน เสียงดัง น่าจะใช้ได้ แต่ว่าเราก็ต้อง มาวัดก่อนด้วยเครื่องมือ เครื่องมือธรรมดา เครื่องมือธรรมดา เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ปั๊มติ๊ก เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เบิ่ง โอเค โอเค เดี๋ยว ปั๊มติ๊กใส่บ่ได้ ปั๊มติ๊กใส่บ่ได้ ทำนี่เฮาก็ ว่าปั๊มติ๊กใส่บ่ได้ ปั๊มติ๊กใช้ไม่ได้ ถ้าเฮาเห็นไว้เห็นหม่องไว้จังซี่ก็ถือว่า ดีไป ปั๊มติ๊กใช้ไม่ได้ ปั๊มติ๊กเก่า ปั๊มติ๊กเก่า เดี๋ยว ผมจะเอาปั๊มติ๊ก ของ ทางร้านมาใส่ลองเบิ่ง ปั๊มติ๊กทางร้านใส่ลองเบิ่ง ใส่ลองเบิ่ง
ทองไม่ลูกมาลี จะร่วมกันถึงว่าละ
ได้เลยได้เลย
หนานะ
ไปยัง
ว่าจะอบรมเอายาไปให้อสมแนวเกียรติว่าเวท เอาบุญทรบาน เอาไปเลย
โอเค
หาที่หนึ่งก็สิบ่ให้ตุเดียเด้อแล้วแต่เด้อ
ครับผม
มาแต่เติมไปเรื่อยหามีเงินเดือนก็ให้บ่มีก็เอาไปย่ำไปเรื่อยเอา แค่ไปเรื่อย
ความติ๊กเกือบติ๊กข้างลาน ติ๊กข้างลานเฮามีสำรอง ความติ๊กสำรอง ลอง ปั๊มติ๊กสำรองใส่ปั๊มติ๊กสำรอง ใส่ปั๊มติ๊กสำรอง ใส่ปั๊มติ๊กสำรองเข้าไป เข้ากะ เปิดสวิตช์ลองเบิ้ง โอเค เอา เครื่องตรวจ เช็ค ลองเบิ้ง ปั๊มติ๊กทางร้านเฮา ใส่สำรอง แล้วเฮาก็ เปิดสวิตช์ โอเคผ่าน ผ่านผ่าน ผ่านผ่าน พอผ่านแล้วเฮาก็ ลองทันที ลอง เสียบสายเข้าไป เสียบสายเข้าไป เสียบสายปั๊มติ๊กเข้าไป เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ ตัดลองเบิ่ง สรุปว่า รถคันนี้ ปั๊มติ๊กบ่ดี ปั๊มติ๊กบ่ดี ปิดสวิตช์ ตัดเบิ่งไหม ต้องติ๊กเสีย รถสภาพดีเขาก็ต้องเบิ่ง ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นก็หมายถึง เขาก็เบิ่งว่าสภาพมันโอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ จะเอาไว้ส่ำนี้โอกาสหน้า มีลูกค้านำรถเข้ามา ทางร้านเขาจะ เฮ็ด คลิปที่ เป็นความรู้ เบื้องต้นให้เบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ก็ ทางร้านเขาก็ จบคลิปโดยซ้ำนี้ ก็อย่าลืม ถ้าถือว่าคลิปนี้มีประโยชน์จะ กดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เราก็จะได้หา คลิป ใหม่ๆมาให้ คนที่อยากรู้ อีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม